เอากราบสวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกทุกท่านครับสุผู้สุคนเช่นเคยได้เพียงเด้อพี่น้องทั้งใกล้พี่น้องทั้งไกลต่างประเทศหรือว่าในประเทศก็ดีสุหม่องสุบอนเนาะพี่น้องเนาะสุแก่สุมุมกะมาพบมาพ้อกันคือเก่าได้อพี่น้องเด้อกับบ่าวแดกบ่าวแดกมาแล้วครับมื้อนี้ก่อนบ่าวแดกสิไปเดินทางพี่น้องแต่ว่าบ่บอกว่าสิไปไสถ้าไปเบิ่งรถมาเลี้ยงว่าพ้อกันอยู่ไสได้อพี่น้องเนาะเอามามื้อนี้ได้หยังมากินฝากพี่น้องหอยนางรมตัวใหญ่ๆยาวๆมาซั่นพี่น้องเด้อเพิ่นน่ะหอยนางรม บ่าวแดกบ่ได้กินโดนเฮิงเลยพี่น้องเด้อมาลุยกันเลยเนาะน้ำยาบ่เติมเลยพี่น้องเด้อสิขับรถอยู่มื้อนี้เฮามาลุยกันเลยบ่หลายใหญ่ห่างบ่รู้ละเอากินซะก่อนละขั้นแรกพี่น้องเบิ่งแหน่หอยตัวใหญ่ๆซะพี่น้องเด้อเพิ่นว่าหอยหอยโอ้ยหอยนางรมตัวยาวๆว่าซั่นเพิ่นว่าเอาได้ก่อนเจียวก่อนละขั้นแรกพี่น้องบ่ได้ใส่ดอกอันกระเทียมกระเทียมหอมแดงหอมดำก็ได้ลุยก่อนอืมอืม ผักเดี๋ยวเดี๋ยวตามสูตรก่อนได้อพี่น้องบัดเฮานี่ยังไงเนี่ยเอาตามสูตรมันนี่ตามสูตรจังหน่อยพี่น้องตามสูตรเพิ่นอืมอืมผักก็คำแรกนี่แซ่บเต็มสูตรแจ่วซีฟู้ดแต่เขาทาด้วยเป็นเด้ออืมหวานเนี่ยเนื้อตัวใหญ่ๆพี่น้องละมุนลิ้นไปเลยอืม มันเปรี้ยงตัวนี้ นะ มันโซ่มันแถวนี้ ตัวยังไงมันหวานไปพี่น้อง อืม มันจะเข้ากันขนาดนี้พี่น้องพี่น้องผักหน่อผักเกษตรผักกระถินเนี่ย ครับหอยนางรมเนี่ยโอ้โห คือภาษามาขี้อ่ะ คักขนาดพี่น้อง หวานจะซอยจุ ตามสูตรตามสูตร โอ้หวานดีดีได้พี่น้องเด้อบ่ได้ตัวบ่เหรียญเด้ เขาท่าขนาดแซ่บ อือหือ ออกปากละลายวาบไปเลยพี่น้อง ละมุนลิ้นไปเลย คักขนาด อืม อืม ไหลเลือดๆลูกคอพี่น้องอื้อหือ มันนุ่มมันหวานไหล มาใหม่ๆเฝ้ากินเลยพี่น้องเด้อ อืม อืม แม่งมีมาแต่เช้าเลยพี่น้องมันฮ้อน อืมหวานดี บ่ต้องกินนะกินไปเลยพี่น้องมันแซ่บ อือหือ ยาดีก็จะว่าพี่น้องเด้อ จะเป็นยาแนวไหนยาดีเพิ่นว่า ยามมื้อคืนบ่หลับบ่นอนพี่น้องเพิ่นว่ายาดี เมียบ่ได้นอนน่ะพี่น้อง อืม แม่นบ่ อืม อืม อืมของแซ่บแหม อันนี้บ่ได้ใส่ละเครื่องเอาแต่ซ้ำนี่ก็หวานจ้วยแล้วมื้อนี้ก็แซ่บคักแล้ว กับ <coughs> ยอดผักเกษตรผักกระถินก็คักแล้ว อืม รู้ผู้ใดพี่น้อง เติมพลังก่อนเดินทางได้เพียงเรื่องมื้อนี้เด้อหาเบิ่งมื้อแลงว่าจะอยู่ไสพี่น้อง หากินข้าวนอกบ้านเนี่ย ปีนี้สงกรานต์เป็น หน้าปีมันได้ไปไสอยู่ สงกรานต์ว่าสิได้ไปก็บ่ได้ไป อืม อืมหวานดีขนาด อืม กินหอยแรงดี โลหนึ่งนี่พี่น้องบ่าวแดกซื้อมาเนี่ยพี่น้องแซ่บ มันโลหนึ่งนี่เบิดเดียวแท้บัดยังยังเกินเนื้อนี่กินบ่เบิดแกบบ่เบิดไปเลยพี่น้องได้โลหนึ่ง อือ เกี่ยงตับด้วยพี่น้องเด้ออันกินเดียวตอนนี้ยังยอมกินพี่น้อง มันแซ่บหวาน ละมุนลิ้นไปเลย เกี่ยงตับ ตักก็สิกินมาหลายคนพี่น้อง ไว้เมียกินกับตำหูตะเทียงกันเลยพี่น้องพี่น้อง <coughs> โอ้ คัก โอ้หมู่เพิ่นได้ไปว่านเขาแล้วพี่น้องบ่าวแดกบ่ได้ไถหน้าหดอยู่ เอาเนาะ <coughs> เอาสำหรับคลิปนี้ก็จะซ้ำนี่แหละครับการกิริยาต่างๆของบ่าวแดกบ่สุภาพพูดจาบ่เหมาะสมมาได้ก็ขอโทษขออภัยได้เพียงเด้อสำหรับคลิปนี้บ่าวแดกขอตัวลาไปก่อนมื้ออื่นมื้อจะยังส่งกินกันถามเบิ่งเนาะพี่น้องคลิปนี้ซ้ำนี่แหละครับสวัสดีครับ โอ้หวานจ่วยเลยพี่น้อง